ตอนนี้ Axie Infinity นะครับไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็คือคนที่เข้าผ่าน Mavis เนี่ยครับ Mavis Hub เนี่ย แล้วเปิดขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้มันกด Play ไม่ได้ มาดูวิธีการแก้กันนะครับ ว่าเราจะเข้าไปเล่นมันยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยก็คือให้เราเข้าไปที่ Windows Explorer นะครับ ก็คือตรงนี้เนาะคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ File Explorer อ่าเข้าสู่ File Explorer เสร็จแล้วให้เรามองหาตรงนี้ครับ Drive C Drive C ตรงนี้นะมองหา Drive C เสร็จแล้วเข้าไปที่ Drive C นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Program Files Program Files แล้วก็มองหา Axie Infinity อ่าตอนนี้ก็จะเจอตรงนี้นะครับ Axie Game ดับเบิลคลิกตรงนี้เข้าไปเลย พอดับเบิลคลิกเข้าไปเลยเสร็จปุ๊บ นี่ครับมันโหลดเข้ามาเลย ผมก็งงเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะแล้วทำไมมันไม่ไม่ไม่เห็นมีผ่านการล็อกอินอะไรเลย มันเข้ามาเลยครับ ไม่เห็นต้องล็อกอินอะไรเลย มันเข้ามาเลย แล้วมันก็สามารถเล่นได้เลย ลองดูก็ได้นะครับ Advanced เห็นไหมครับ เล่นได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเข้า Axie Infinity แต่ไม่รู้นะครับว่าทำไมถึงไม่ผ่านการล็อกอิน เพราะว่าพอเข้าตรงนั้นแล้วมันเข้ามาเลยครับ ก็ขอจบการอธิบายเรื่องการเข้า Axie Infinity ณเวลานี้นะครับ ที่มันเข้าไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ